คชอาณาจักร Elephant Kingdom Elephant Kingdom แต่เจอ Dog Kingdom ก่อนนะ
วันนี้เขายังไม่เปิด
อ๋อวันนี้จะไม่เปิดเหรอครับ
ค่ะ
ทำไมไม่เปิดเหรอครับ
เพราะว่าเขาช้างเพิ่งกลับมาจากงานช้างไง
อ๋อแสดงว่าเข้าไปไม่ได้ใช่ไหมครับ
เข้าไปได้ค่ะ
เข้าไปได้เหรอครับ
ค่ะ แต่ว่าไม่ต้องซื้อบัตรเข้าไปเลย
วันนี้แต่ไม่ได้เด็กๆ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆดีกว่า ลานแสดงช้างศูนย์คชศึกษาสุรินทร์ ศาลประคำ หรือสำเนียงของชาวกูยประเกือม นี่ครับเชือกเชือกประคำ ที่เอาไว้จับช้าง แล้วเพื่อนๆจะได้ยินเสียง นี่ช้างอยู่ตรงนู้นนะ ลำดับแรกเราจะเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์ก่อนนะครับ กระดูกช้างแล้วก็นิทรรศการที่เล่าเรื่องราว ของหมู่บ้านครับชาวกูย เจอช้างจริงๆแล้วครับ อ๋อได้ครับ น้องมาจากโรงเรียนไหนครับ
มาจากโรงเรียนศรีตะวันครับ
จังหวัดอะไรครับ
จังหวัด สุรินทร์ครับ
ครั้งแรกหรือเปล่าครับที่มาชมช้าง
หลายครั้ง หลายครั้ง หลายครั้งแล้วครับ
แต่ไม่เบื่อใช่ไหมครับ
ครับ
<laughs> กี่ครั้ง
ขึ้นช้างครับ
กี่ครั้งมาดูก็ได้ใช่ไหม <laughs> เขา
หลายที่ที่ยังไม่เคยไปเลยอะ
ที่ไหนนะ
ตรงจุดลึกๆ
อ๋อที่เป็นเกาะอิฐเหรอครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันนะ
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ได้ครับ
<laughs> ช้าง นี้ผมมองไกลๆผมคิดว่าเป็นอนุสาวรีย์นะ แต่เป็นช้างจริงๆ แต่ดูเขาผอมมากเลยอ๋อ อันนี้เป็นช้างที่แก่แล้วครับ พี่น้องครับฝนเพิ่งหมดไปประมาณ หนึ่งเดือนนะแต่ดินน่ะเป็นทรายแล้ว วันที่ผมมาถ่ายคลิป งานบุฟเฟ่ช้างนะ ถ้าเพื่อนๆที่เคยได้ยินเสียงของ ปลาวาฬเสียงของปลาโลมาเสียงของช้างอ่ะคล้ายๆกันเลย เอ๊ะช้างเด็กนอนครับ ดูหน่อยไหม สงสัยจะป่วยครับ แต่ไม่แน่ใจนะตอนที่ผมไปถ่ายปราสาท ปราสาทเขาโล้น ได้ยินเสียงแมวผมก็ว่าแมวป่วยแต่พระบอกไม่ได้ป่วย อันนี้อาจจะป่วยก็ได้นะ ไม่ป่วยนะช้าง ถ้าป่วยก็หายเร็วๆนะนี่ไงหมู่บ้านช้าง ช้างกำลังกินอาหารครับ ใบ ใบสับปะรดหรือเปล่าเนี่ย อ๋ออันนี้คือช้างที่ไม่ได้ไปร่วมแสดงงานใช่ไหมครับ
ครับของงานช้างเหรอครับ
ครับผม
เพิ่งมาถึงบ้านเมื่อเมื่อวานเอง
อ๋อพอ
ไปไปเฉพาะเชือกนี้เชือกนี้ไม่ได้ไปไงเชือกนี้มันเป็นน้อง
ศาล พระคเนศไปชมกันหน่อยนะ และ ที่นี่ครับ มีองครักษ์หมาครับ หมาคิ้วเป็นไรสีแดงอ่ะกัดกันนี่ เอาเพียงเท่านี้นะอนุสาวรีย์ท่านคเนศ เราเดินเข้าไปดูข้างใน สถาปัตยกรรมที่มีลักษณะการก่ออิฐคล้ายๆกับซากเมืองของอยุธยานี่ดีกว่า โลกของช้าง เออนั่นไงเด็กๆที่มาคุยกับผมกี้ ผ่านไปแล้ว แล้วก็มาเจอช้างสามมิติ หรือว่าผู้ออกแบบจงใจจะไม่ให้สร้างเสร็จ เหมือนกับประเทศไทยครับ ที่ สร้างกันจริงๆนะสมัยจอมพลป.เพราะว่าเปลี่ยนชื่อจากสยาม เป็นไทยแลนด์ สมัยเด็กๆผมคิดว่า ไทยแลนด์เกี่ยวอะไรกับ เนเธอร์แลนด์ หรือ นิวซีแลนด์ครับ คือไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกันเลยแต่ชื่อแบบ ตั้งขึ้นมา ไร้เหตุผลมาก เหมือนอยู่ๆคุณจะไปตั้งชื่อประเทศเขมรว่า Cambodian Land อันนี้ทรายจากแม่น้ำมูลซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้ แล้วก็ออกมาตรงนี้ เวลาที่คนพูดถึงช้างนะ ถ้าเป็นคนไทยเขาก็จะคิดถึงช้างที่ สุรินทร์แล้วก็ช้างที่ภาคเหนือ ที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวใช่ไหมครับ แต่ว่า คนส่วนใหญ่จะ ไม่ได้นึกถึงว่า วิถีของการนำช้างมาเลี้ยงให้เป็นช้างบ้านอ่ะ มันเป็นองค์ความรู้โบราณนะอย่าง ที่จังหวัดสุรินทร์นี่ก็ มีชาวกูย ที่มีความรู้องค์ความรู้เรื่องการเลี้ยงช้างมีวิชาจับช้าง ดูแลช้างปฐมพยาบาลช้างแล้วก็นำช้างมาใช้ ใช้งานใช้ประโยชน์นะครับ แต่ก่อนผม เห็นคนกะเหรี่ยง ตามตะนาวศรีครับที่เขา จับช้างมา ใช้งานครับลากซุงหรือว่าเอามาไถนาเนี่ยผม ผมชอบคิดว่าพวกชาวกูยที่สุรินทร์นะก็คล้ายๆกับ ชาวกะเหรี่ยงอะ ชาวกูยอาศัยอยู่ตลอดแนวพนมดงรักใช่ไหมเทือกเขา ทั้งสองฝั่งเลยทั้งฝั่งประเทศกัมพูชาแล้วก็ ฝั่ง ประเทศไทยเพื่อนยากชาวชาวกวย ชาวกะเหรี่ยงก็เหมือนกันชาวกะเหรี่ยงก็อยู่ตลอดแนวตะนาวศรีเลย ลงมาจาก ทาง จังหวัดเชียงรายนะ ลงมาถึงกาญจนบุรี เขาก็จะมีองค์ความรู้เกี่ยวกับวิชาป่านี่แหละ จับสัตว์ใหญ่มาใช้งาน แล้วก็ออกมาถึงตรงนี้ เดี๋ยวให้พ้นรัศมีเสียงเครื่องตัดหญ้าก่อน อันนี้เป็นอาคารที่ มีลักษณะสถาปัตยกรรมเลียนแบบ สิมอีสานนะครับ หรือว่าโบสถ์ของทางอีสาน โบสถ์ศาสนาพุทธทางอีสานจะมีลักษณะแบบนี้แหละ แต่ว่าหน้าต่างที่เป็นลักษณะเกล็ดไม้ระบายอากาศนี้เข้ามา หลังจากยุคอาณานิคมครับ เป็นหน้าต่างแบบ ฝรั่งเศสครับ French Colonial แต่ถ้าเป็นหน้าต่างไทยจริงๆบานจะทึบ อันนี้มาทีหลังแล้ว แต่ว่าเป็นการประยุกต์ หน้าประตูก็เหมือนกันเป็นประตูแบบฝรั่งเศส ไม่รู้ว่าอาคารนี้สร้างมาเพื่อวัตถุประสงค์อะไร ดูอาคารนั้นต่อดีกว่า ถ้าจะ พูดกันเรื่องช้างอาจจะพูด เรื่องคนเลี้ยงช้างต้องพูดด้วยกันเลย เพราะว่า เป็นสิ่งที่เชื่อมโยงสัมพันธ์กัน เออ เพื่อนๆนี่มาถึงข้างในแล้วนะ ลานแสดงช้างแต่ว่า เก้าอี้นั่งแล้วก็ สถาปัตยกรรมภายในครับ ตกแต่ง interior เนี่ย ทำให้ดูเหมือนไม่เสร็จครับ เป็นลักษณะแบบ จะเรียกว่าอะไรดีเนี่ย จะว่า modern ก็ไม่ใช่อะ post modern หลังจาก modern ก็ไม่ใช่นะ เขาเรียกว่าสไตล์แบบไหนเนี่ย แต่สไตล์แบบนี้ก็มีสิ่งอันตรายนะ นี่ไง มีแต่ของทิ่มแทงเท้าได้นะ โอเค เราจะไม่วิจารณ์การออกแบบครับ เราจะมาพูดเรื่อง ชาวกูยต่อ เพื่อนๆที่ เคยเห็นภาพ ด้าน ทิศใต้ของแกลเลอรี่อันหนึ่งของอังกอร์วัดนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ทิศใต้จะมี ภาพขบวนรบของพระเจ้าสุริยวรมันที่สองอะ อังกอร์วัดนี่สร้างเก้าร้อยปีแล้วนะ จะมีขบวน ทหารกลุ่มหนึ่งครับ ชาวกุยแน่นอนเลยผมเห็นนะถึงแม้จะไม่ได้เขียนอธิบายว่าเป็นกุยนะ แต่ผมดูจากลักษณะการแต่งตัวแล้วก็อาวุธ อาวุธของกุยจะเป็นอาวุธพิเศษครับ จะ เป็นคล้ายๆทวนกึ่งดาบงอไอ้ข้างบนใบมีดอ่ะมันจะมีลักษณะโค้งครับ ซึ่งยังใช้กันอยู่จนปัจจุบันนี้เลยที่บ้านผมก็มี เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมีหมานอนตายหรือเปล่าไปดูก่อน หมาตายหรือเปล่านี่ อ๋อไม่ตายขอโทษขอโทษ เออเล่าต่อดีกว่า ไม่ใช่ว่าจะดีนะ มีแต่อะไรแหลมๆเนี่ย แล้วเขาเป็นหนึ่งในขบวนกองทหารรบ เพราะว่ากองทหารของพระเจ้าสุริยะวรมันที่สองเวลารบ ก็จะมีกองทหารสยามกองทหารกุยกองทหาร จากประเทศใน กลุ่มสหพันธรัฐในสมัยนั้นจะเป็นลักษณะแบบ สหพันธรัฐเขมรครับ The United Khmer Empire คือคล้ายๆกับอเมริกาทุกวันนี้คือมีรัฐเล็กรัฐน้อยที่รวมกันเป็นสหพันธรัฐแล้วก็มีเขมรเมืองพระนคร เป็นศูนย์กลางการปกครอง อันนี้ จะเป็นลานแสดงช้างผมไม่แน่ใจว่าเขา เคยเปิดสักครั้งให้ช้างมาแสดงแล้วหรือยัง เออแล้วก็มีหอ อันนั้นไปดูไหม เมื่อครับช้างกำลังโยกตัวแบบนี้ไม่รู้เขา กำลังแสดงความรู้สึกอะไร ช้าง เดินดูช้างได้ๆก่อน โอ้มีช้างตัวนั้นครับ ข้างหลังเพื่อนๆเห็นไหมเอาหัวชนเสาเลย ผมเห็นแล้วผมก็รู้สึกเศร้าใจนิดหนึ่งนะ มนุษย์ก็ไม่ต่างกันเลยนะ ถ้าถึงทางตัน ในชีวิต ช้างนี้หูทะลุเลยนะ แล้วก็มีงาเหลือหนึ่งอันครับ
ที่อาหารช้างนี้ครับ
อันนี้ช้างแก่ใช่ไหมครับลุง
นี่มันเก้าสิบเก้ามัน
พี่น้องครับซื้ออ้อยให้ช้างนะ <laughs> เอาช้าง อายุเก้าสิบเก้าปี เอาเอา ขอให้รักษาสุขภาพด้วยนะ เป็นอันนี้ตัวผู้ตัวเมียครับ เออคุณตา โชคดีนะ เพื่อนครับวัดป่าอาเจียงยินดีต้อนรับทุกท่านมีพระพุทธบาทรูปงาช้างหนึ่งเดียวในโลกมีพระบรมสารีริกธาตุ สาแผ่นดินไว้ให้ลูกสักการะบูชามาไปดูกัน ส่วนหอเมื่อกี้เดี๋ยวค่อยดู ช้างตกมันห้ามเข้าอันตราย พวกวิชา โลหะวิชาทำเชือกวิชาทอผ้า วิชา ก่อสร้างอาคารบ้านเรือน ต่างๆมันต้องถ่ายทอดกันมานาน เพราะว่ามันต้องเรียนรู้จาก ภูมิอากาศ ภูมิอากาศจะกำหนด กำหนดกิจกรรมของมนุษย์กำหนดกิจกรรมของสัตว์ทั้งหมดเลย อากาศนี่ถือว่า สำคัญมาก อันนี้มาถึงแล้วครับสุสานช้าง ถ้าอยากเป็นคนสบายอย่าเบื่อหน่ายความเพียร ไปชมสุสานช้างกันครับ สุสานช้างนี้ถูกดำริขึ้นจาก ท่าน พระครูดรสมุหารปัญญาธโรนะครับท่าน ได้เล็งเห็นถึงปัญหาใหญ่ของช้างก็คือ เออเข้าทางนี้แหละ ปัญหาช้างเร่ร่อนครับท่านต้องการ ให้ช้างและควานช้างครับมีรายได้มีอาชีพจะได้ไม่ต้องเร่ร่อนครับจึงเกิดโครงการ เนี่ยครับโลกของช้างนี่ขึ้นมาหมู่บ้านช้างเพื่อให้ช้างได้อยู่กับที่ไม่ต้องรอนแรมพเนจรนะครับเพื่อหาเลี้ยงชีพ ช่วยควานช้างช่วยตัวเองด้วย นี่เรามาดูสุสานช้างครับ มีลักษณะคล้ายๆหมวกของควานช้างนะแต่จริงๆแล้วอาจจะเป็นเจดีย์ก็ได้ น่าจะเป็นเจดีย์แหละข้างบนมีดอกบัวแล้วก็มีชื่อชื่อของช้างครับ อันนี้ พลาย พลายลิศ พังคำแป้น ผมเกิดมาผมจำได้เลยเห็นช้างเร่ร่อนเลย วันนี้ปัญหานี้ก็ยังมีอยู่ แสดงว่าผู้ปกครองแผ่นดินนี้ไม่เคยสนใจช้างจริงๆครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเห็นแก่ตัวก็ได้ ถ้าเขาเห็นแก่ส่วนรวมประเทศนี้ไม่เละเทะขนาดนี้ เฮ้ยไปดูช้างดีกว่า เพื่อนๆครับ อันนี้ถนนช้างครับ ถนนช้างครับ แต่มีหมายืนอยู่ สีดำ ช้างเดิน ทุกวัน จนเป็นนี่เลยครับ ร่องทางเดินของช้าง เดี๋ยวเราไปดูเจ้าของถนนกันครับ ถึงคิดถึงสมัยก่อนนะ เวลาช้างเดินแล้วมีแต่ร่ม ดินก็เป็นทรายอย่างเงี้ยมันไม่ร้อน แล้วก็มีใบไม้ให้ช้างได้เอางวงดึงมากิน แต่ช้างนี่ดูลักษณะแก่แล้วเหมือนช้างที่ผมให้อ้อยกินเมื่อกี้ โอ้ช้าง <laughs> ให้ช้างเด็กครับ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ ช้างขอจับหน่อยได้ไหมเออจับได้ครับ ช้างให้จับครับ อันนี้ชื่ออะไรครับ
น้องวันใหม่
น้องวันใหม่
ใช่
น้องวันใหม่เป็นผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้หญิงผู้หญิง
โอ้ยน้องวันใหม่เป็นผู้หญิงนะ ชอบกินอ้อยด้วย
จับได้ถ่ายรูปได้
<laughs> อาจารย์ครับ คือช้างช้างทั้งหมดในหมู่บ้านถ้าเสียชีวิตก็จะมาอยู่ที่สุสานช้างใช่ไหมครับ
เขาฝังไว้ก่อนฝังไว้แถวนี้ก่อน
ฝังไว้เพื่อให้เป็นกระดูกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
แล้วก็เอากระดูกเล็กๆมา
กระดูกกระดูกขึ้นมาทำบุญ
อ๋อยี่สิบบาทอันนี้ชื่อปีใหม่ใช่ไหมครับ
วันใหม่
เฮ้ยวันใหม่อ่ะ
ปฏิสัว
อันนี้ไม่ใช่อ้อยแล้วอันนี้ครับผมให้อ้อยช้างวันใหม่
อยู่ได้ไม่ต้องกลัวมัน
โอเค โอเค ถือว่า
อร่อยเหมือนกัน
ผ่านมาเจอกันในสังสารวัฏ ขอบคุณครับ เพื่อนๆเดินมาตั้งนานแล้วนะ ยังดูของน่าสนใจแถวนี้ไม่หมดเลยนะ นี่ไง อนุสาวรีย์ช้างเผือก กระดูกช้าง ผมว่าคนออกแบบนี้เก่งนะ มีความคิดสร้างสรรค์มาก ช้างพังตุ้ม เฮ้ย นี่ไงกระดูกช้างแบบไดโนเสาร์เลยครับ ผมนึกออกแล้ว อันนี้ไงมันเหมือนถ้ำ เดี๋ยวถ้าเราเจอถ้ำเราต้องดู เราต้องเข้าไปดูถ้ำมันจะมืดๆหน่อยนะ เฮ้ยไหนๆเข้ามาแล้ว มันก็ต้องไปให้สุดทางสิ อันนี้มันเป็นปริศนาธรรมนะผมผมกำลังคิดคิดอยู่เนี่ย มันเป็นความวกวนของสังสารวัฏ การถือกำเนิดของชีวิต ความที่เราจะไม่รู้ครับว่า ต่อไป ภาพเหตุการณ์ที่จะเกิดกับชีวิตเรา อันใหม่ๆ ฉากใหม่ๆสลับไปสลับมามันจะเป็นแบบไหนครับ เดินวกวนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปเรื่อยอย่างนี้แหละ เอ๊แสดงว่าเด็กๆไม่รู้นะเนี่ยถ้าเด็กรู้เด็กต้องเข้ามานะในนี้น่ะ เอ๊อันนี้เหมือนของโบราณเลย เหมือนไหเหล้านะเพราะว่ามีหูอันนี้ แต่เหล้าไม่เหลือครับ จะเหลือได้ไงครับของที่มีค่าถึงขนาดนั้น นี่เกวียนของชาวกุย สวยไหม เป็นไม้ไผ่แล้วทาครั่ง เพื่อนๆนี่ไง มีลักษณะประทุน แบบนี้ สวยเนาะ นี่เรือ เรือของชาวกุย ที่นี่ชาวกุยอาเจียง นี่การจำลองบ้านของชาวกุยโบราณครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเขามีการต่อ ระเบียง ออก เพื่อนๆเห็นว่าเขามีการต่อชายคาออกมากว้างนี้ครับ เพราะว่าแต่ก่อนให้ช้างอยู่ข้างล่าง เหมือนกับหมู่บ้านการเกษตรทั่วไปที่เขาจะต่อ ชายคาแบบนี้ออกมาครับแล้วก็ให้กลัวควายอยู่ครับอันนี้ให้ช้างอยู่ เราไปดูที่ทอผ้าเขาหน่อยไหม เฮ้ยเขากินข้าวเที่ยงอยู่เราอย่าไปยุ่งเลย ตอนนี้ผมอยู่ที่หอคอยชมเมืองช้างแล้วนะครับ หอเนี่ยครับที่ผมว่าจะพาเพื่อนๆขึ้นไปดูข้างบน สวยนะ เป็นอิฐเหมือนกับจอมปลวกแต่ว่า ประตูล็อกกุญแจครับ เพื่อนๆครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชม โลกของช้างครับที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์หมู่บ้านตากลางครับ แล้ววันนี้แดดก็ร้อนเออเมื่อกี้มีเสียงช้างด้วย และนี่ครับขี้ช้าง ขี้ช้างที่ ที่ผมตามหาเมื่อวานแต่ไม่ได้เอารถมาใส่แต่อันนี้ไม่ได้นะเป็นนี้เป็นของ ของในศูนย์อนุรักษ์ช้าง ถ้าเพื่อนๆแฟนรายการนะครับที่อยากจะมาชมหมู่บ้านนี้ครับผมขอบอกว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ พันเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า ไม่ได้มีแค่โลกของช้างตรงนี้นะมีข้างหลังเนี่ยเป็นวัด อาเจียงครับซึ่งข้างในนี้จะมีการจัดแสดงจำลอง บ้านของชาวกูยครับ อ่าพวก เรือเกวียนแล้วก็มีการสาธิตการทอผ้าของชาวกุยแล้วก็มีสุสานช้างซึ่งเป็นดำริของ อ่าท่านเจ้าอาวาส องค์ ที่มีป้ายเขียนชื่อไว้ข้างหน้านะครับแล้วก็ ทำให้เราได้เห็นถนนนะครับที่ช้างเดินทุกวันจนเป็น ร่อง ทางเดินของช้างครับ เหมือนกับเวลาคนเดินตรงไหนบ่อยๆเดินป่าก็จะมีร่องคนเดินใช่ไหมครับควายร่อง หมูป่าร่องวัวแดงอันนี้เป็นร่องช้าง เพื่อนๆที่ชอบศึกษาชีวิตสัตว์นะ ชีวิตความสัมพันธ์ระหว่างคนกับสัตว์นะจะชอบ ชอบที่นี่มากเลย แต่ว่าที่นี่ยังทำไม่เสร็จดีเท่าไหร่นะ อาจจะต้องใช้เวลาสักสองสองสามปีครับ เพราะว่าพื้นที่ใหญ่มากประมาณ สองพันสี่ร้อย ไร่ แล้วก็ ทางด้านทิศเหนือของหมู่บ้านตากลางนี่ครับ จะเป็นแม่น้ำมูลครับ แม่น้ำสายแห่งชีวิตของภาคอีสานใต้เลยเนี่ยทางนี้ครับ แล้วผมก็จะเห็น ตั้งแต่ผมมาผมก็จะเห็นรถซาเล้งแล้วก็คนที่ไปเกี่ยว หญ้าชนิดหนึ่งครับ ที่มีลักษณะสูงพอสมควร เอามาให้ช้าง ตอนแรกผมไม่รู้ว่าเขาเอามาให้ช้าง ตอนแรกผมคิดว่าเอาไปทอเสื่อ แต่พอผมมาถึงที่ศูนย์เนี่ยก็เห็นเขาเอาให้ช้างกิน แล้วผมก็ เป็นครั้งแรกในชีวิตนั่นแหละที่ได้ซื้ออ้อยให้ ช้างผู้ใหญ่ ที่อายุเก้า เก้าสิบ ผมไม่แน่ใจว่า เก้าสิบเก้า หรือ เก้าสิบ ปีนะแล้วก็ช้างเด็กที่ชื่อวันใหม่ที่อยู่ในวัด ทริปการเยี่ยมชมหมู่บ้านตากลางในวันนี้ ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ